แล้วนี่คือหน้าตาของผล Venom ก่อน rework ส่วนนี่คือหน้าตาของผล Venom หลัง rework และในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูแบบสดๆร้อนๆเลยว่าแบบไหนจะโหดและเท่กว่ากัน ก่อนไปรับชมรบกวนคนดูช่วยกันกดไลค์คลิปนี้หน่อยนะครับ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า let's go เอยโยก็สวัสดีน้องชายเล็กทุกคนที่เรียกพี่ว่าไอแก่กันด้วยนะครับ คลิปนี้พี่จะพาไปดูผล Venom ก่อน rework แล้วก็หลัง rework นะผม เนื่องจากว่ามีคนส่ง map map หนึ่งมาให้พี่เล่นนะ ซึ่ง map นั้นนะผมก็จะเกี่ยวกับผล Venom หลัง rework นะ ซึ่งเป็น fan-made ที่เขาสร้างขึ้นมาเองนะผม แต่ว่าตัวเซิร์ฟ Blox Fruits แท้เนี่ยยังไม่มีการ rework ของผล Venom เกิดขึ้นนะ แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาให้ดูกันก่อนนะครับว่าผล Venom ก่อน rework มันจะเป็นยังไงนี่ครับ อันนี้คือหน้าตาเวอร์ชั่นแบบเก่านะ อันนี้เป็นของผลปีศาจนะผม นี่ก็จะเป็นผลปีศาจเหมือนหัวกะโหลกนะ แล้วก็มีเหมือนเหมือนตัวอะไรเนี่ยน้องอะไรอยู่บนผลนี่
พญานาคหรือเปล่า
โอ้ยพญานาคเหรอ ก็เหมือนปีศาจนะผมเป็นสามหัวนะ อย่างที่ทุกคนเคยดูคลิปไปนะผมว่าหน้าตามันก็จะคล้ายแบบว่าปีศาจสามหัวนั่นเอง เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จะมาลองกินนะ พี่ต้องบอกเลยนะว่าพี่ไม่เคยเล่นผล Venom มาก่อนเลยนะสำหรับ Blox Fruits เนี่ย โอเค ทุกคนมา พวกเองมีกันไหมคนละผลเนี่ย
ไม่ไม่มีครับไม่มีครับ
เอาไม่มีแล้วถืออะไรอ่ะ
ไม่มีครับไม่มี
คือผลไม้ปีศาจครับ
กวนตีนนะครับ ต้องบอกนะว่าช่วงเนี้ยตุ้ยนุ้ยไม่ค่อยได้เล่นรหัสเองนะทุกคน เดี๋ยวพี่จะมาบอกสาเหตุในอีกคลิปถัดๆไปนะว่ารหัสตุ้ยนุ้ยไปไหน อันนี้เองอยากอยากบอกเลยไหมว่ารหัสเองไปไหนนะน้อง
ไม่บอกครับ
ทำไมถึงไม่บอกหรอครับ
อืมบอกให้สงสัย
เอ้ยบอกให้สงสัยแล้วบอกแล้วเดี๋ยวน้ำตาซึมนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จะมาบอกในคลิปถัดๆไปละกัน
โอ้
โอเค ทุกคนเดี๋ยวเรามากินพร้อมกันกันเลยดีกว่าสำหรับผล Venom นะสามสองหนึ่งกินเลยน้องมา
งอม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 
อืม โอ้ยเสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะน้อง
โอ้ย
โอ้ยอุ้ยแล้วตอนนี้ครับผลเวนอมเปิดใช้งานแล้วอร่อยอุ้ยอุ้ยใครเขาเลื้อนอะไรอ่ะเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าพี่เคยเล่นผล
กูไม่กินกูบิน
Venom หรือเปล่าแต่ถ้าพี่จำไม่ผิดนะว่าพี่อ่ะไม่เคยเล่นผล Venom เลยเดี๋ยวเรามาดู mastery กันดีกว่าสามสองหนึ่งไปครับโอ้โหให้ทายให้ทาย mastery เท่าไหร่น้อง
ห้าร้อยครับ
เฮ้ยห้าร้อยแล้วมิกว่าเท่าไหร่น้อง
หนึ่งครับ
เฮ้ยไอ้นี่มันรู้จริงถูกครับน้องหนึ่งครับไม่เคยฟาร์มเลยเอาละ
โอ
จะมาโชว์แต่ว่าไม่เคยฟาร์มงั้นขออนุญาตนะทุกคนขออนุญาตไปฟาร์มก่อนละกันสำหรับ
้
mastery เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็ขาดอีกแค่ mastery หนึ่งเวลเท่านั้นนะก็ขาดแค่เวลเดียวสามสองหนึ่ง โป้งได้ไหมอ้าวเฮ้ยใครมันลัดเอ้ยนี่ครับผมได้นะผม
เย่ เย่เย่เย่
สามร้อยมานะผมตอน้
เย
นี้ก็สามารถใช้ได้ทุก skill นะทุกคนนี่ครบสามร้อยมาแล้ว
บอกเลยว่าโคตรเหนื่อยอ่ะช่วยเฮียฟาร์ม
จริงครับน้องเหนื่อยจัดใช้เวลาประมาณเกือบ สามพัน ชั่วโมงนะทุกคน แต่ว่าพี่ก็ผ่านมาได้นะ เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวต่อไปพี่จะไปรีวิวให้ดูนะสำหรับผล Venom ก่อน rework นะ แล้วก็จะทำการ พี วี พี ด้วยนะว่ามันโหดหรือเปล่า โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปที่ลานประลองกันเลยดีกว่า มาครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่เกาะกลางแล้วนะผมเดี๋ยวเราจะมาลองทีละ skill ก่อนนะผมว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะนี่ครับเริ่มที่ skill Z นะผมกดค้างอุ้ยอุ้ย กดค้างปุ๊บมันปล่อยเลยอ่ะปล่อยขึ้นอะไรอ่ะน้องไหน
ขึ้นน้ำครับ
ไม่รู้ครับไม่ไม่รู้ครับแล้ว
ไหนเองลองกดใส่พี่ดีน้อง นี่ครับมันเป็นเหมือนคลื่นน้ำนะผมแล้วก็มีน้ำอะไรไหลออกมาด้วยเนี่ยน้อง น้ำอะไรเนี่ย
น้ำอะไรครับ
น้ำอะไรไม่รู้นะครับ
น้ำพิษครับน้ำพิษครับ
อ๋อมันเป็นน้ำพิษนะผมเพราะว่าเป็นผล
พิษ
Venom เนาะพิษของแบบ Venom เนาะสามสองหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราจะปล่อยน้ำแบบว่าเป็นหยดติ๋งๆเลยนะนี่ครับปึ้ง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 เราลากเมาส์ได้ด้วยนะทุกคนเน้นน้องลองเดินมาในพิษพี่ดิเดินดินี่ครับทำ damage นะทุกคนแต่ว่าจะเป็น
ใช่ครับ โอ้ย
damage อยู่ที่ประมาณแค่หลักร้อยเท่านั้นนะอาจจะไม่มากเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดโดนระยะใกล้เนี่ยดูครับนี่ปึ้ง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 โอ้โหโดนประมาณ สองพัน นะแล้วดูครับถ้าอยู่ในวงน้ำของเราอีกนะผม damage ก็ขึ้นเรื่อยๆโอเคครับทุกคนต่อไป skill X นะกด X แล้วผมกดค้างปุ๊บก็จะเป็นเหมือนแบบว่าปล่อยลูกบอลอะไรมาก็ไม่รู้ครับผมอันนี้น่าจะเป็นบอลพิษนะผมเป็นการที่แบบว่าน้ำก่อตัวกันเป็นก้อนนะผมน้ำอะไรไม่รู้นะทุกคนแต่ว่าสาม สอง หนึ่งปล่อยเลยแล้วกันอุ้ย โอ้โหหน้าจอเอียงเฮ้ยเฮ้ยทำไมหน้าจอมันโยกอ่ะทำไมปล่อยนะ
โอ้ย เมาเมาเมาพิษเมาพิษ
เมาพิษนะผมอันนี้น่าจะเป็นการเมาน้ำอะไรสักอย่างนะโอ้ยอุ้ยแล้วมีฟองปุ๋งปุ๋งปุ๋งด้วยนะโอ้โหเท่จัดเลยว่ะน้องอุ้ยคือถ้าเกิดว่าพี่ปล่อยใส่เองมันจะมึนไหมวะน้องเดี๋ยวพี่ลองดิพี่ปล่อยใส่เอง
ไม่มือหรอเนี่ย
ปล่อยแล้วอ๋อไม่มึนนะทุกคนต้องเป็นคนที่ใช้ Venom เหมือนกันนะแล้วเราโดนนะผมโดนพิษ Venom ก็คือ skill X เนี่ยจอของเรานี่เหมือนแบบว่ามึนลงมึนเล่าเลยนะแต่จริงๆอันนี้คือมึนน้ำนะผมแต่ว่าน้ำอะไรไม่รู้
น้ำอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับน้องอยากรู้
พี่อยากรู้ไหมล่ะน้ำอะไร
น้ำอะไรครับน้อง
อยากรู้ดูใต้คอมเมนต์นะ
เอ้ยฮะ โอ้ดูใต้คอมเมนต์เฉย อย่าไปหาดูนะครับใต้คอมมงคอมเมนต์เนี่ยไอ้พวกเว็บพนันนี่แม่งแปะไม่หยุดเลยแม่งแปะทุกคลิปนะผมพี่พยายามลบแล้วนะทุกคนก็อย่าไปหาดูกันนะครับพี่พยายามไล่ลบให้ทุกคลิปเลยนะลบเท่าไหร่มันก็ไม่หมดสักทีนะโอเคทุกคนต่อไปครับผม
โอ้โห
skill C นะกดค้างนี่เป็นท่าชาร์จเอ้ยแหงนหน้ามองอะไรวะน่ะสามสองหนึ่งไปครับ เฮ้ย มันเป็นอะไร skill ไล่ลำเหรอ
เฮียกลิ่นอะไรอ่ะ
โอ๊ย
ลอยมาถึงนี่เลยอ่ะ
อืมนั่งหน้าคอมอยู่คนเดียวกินปากตัวเองก็เปล่าเอ้ย
เย้ เฮียลองดมที่ไมค์ตัวเองดูอ่ะ
เอาล่ะ กินอะไรอ่ะ บูดบูดอ่ะกินบูดบูด
รู้เรื่อง
เออ รู้เรื่องเลย
เอา
ไม่มันบูดอะไม่มันบูดได้ด้วยเหรอวะเฮีย
กินระเบิด
เออก็ไม่รู้สิฟันแปรงหรือเปล่านะเอ้ย
รู้มือ
โอเคครับคุณผู้ชมต่อไป skill M นะผมนี่ครับ นี่เป็น
โอ
skill เหมือน้แปลงร่างนะผมแต่ว่ามันจะเป็นการบินนะอันนี้กดบินค้างได้เราต้องบอกเลยว่าทำ
ย
damage นะทุกคนนี่ครับ damage ก็ขึ้นเรื่อยๆก็คือใครที่เข้ามาอยู่ในรัศมีของเรานะคือเราบินไปชนเนี่ยมันจะมีพิษออกมาด้วยไงนี่ครับพอคนที่โดนพิษนะผมก็จะโดน damage ของเรานะผมนี่ก็คือเอาง่ายคือมันโดนอ่ะเนี่ยมันโดนลวกแล้วน้ำมันก็แบบว่าไปไปเลอะตัวนะผมมันก็จะทำ damage นะทุกคนมาถึง skill สุดท้าย skill highlight เลยทุกคนก็คือ skill แปลงร่างนะผม transformation นะต้องบอกเลยนะผมว่าหลอด fury ของเราต้องเต็มก่อนนะผมไม่งั้นเราแปลงร่างไม่ได้สาม สอง หนึ่งนี่ครับอือหือมาแล้วว่ะโอ้โหพิษจากสีม่วงทำไมมันกลายเป็นสีชมพูแดงๆวะโอ้โหอะไรวะเนี่ยโคตรนัวทุกคนต้องบอกนะว่าพอเราเปิดแล้วน่ะหลอด fury มันก็จะลดไปเรื่อยๆนะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองที่ skill Z กันดีกว่า นี่ครับโอ้โหเป็นการปล่อยน้ำโอ้โหเยอะกว่าเดิมด้วยนะเนี่ยน้ำพุ่งเยอะมากทุกคนน้ำพิษนะหลบหลบหลบน้องน้องหลบก่อนเลยหลบก่อนเลยเดี๋ยวพี่ขอลองปล่อยคนเดียวก่อนสามสองหนึ่งนี่ครับทุกคนโอ้น้ำแตกกระจายทุกคนดูดิเต็ม map เลยนะตรงนี้
ฮะ
ก็คือน้ำพิษมันไหลออกมาเยอะมากนะทุกคนต่อไปครับผม
โอ
skill X ครับผมโอ้โคตรเท่ดูดูดูนี่ครับถือแล้วทำไมแบบหัวไหนบอกว่ามันเป็นเหมือนพญานาคไงน้องทำไมหัว
้
<laughs> มันไม่เห็นเหมือนเลยอะ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
หน้าตามันน่ารักนะสามสองหนึ่งปล่อยครับนี่ก็จะเป็นควันขึ้นมาผมแล้วก็น้ำแตกตรงนี้นะผมต่อไปผม skill C สามสองหนึ่ง นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหควันเลยอ่ะ
เฮ้ย
อันนี้คือเรากดค้างนะผมกดครั้งเดียว โอ้โหแล้วนัวจัดอ่ะ
กดดันไม่ได้ด้วย
อุ้ยนัวจัดอ่ะมัน
ดันไม่ได้ด้วย
ไหนไหนไหนน้องน้องลองใช้ใส่พี่ดิน้อง
บึ้ม
อุ้ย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 แล้วมึนครับหน้าจอโอ้โหบอกเลยว่าโยกอ่ะตอนเนี้ยโยกจัดอ่ะโยกจัดมึนจัดเลยนะผมพอเราเข้าไปอยู่ในวงเนี่ย damage ก็พอมีนะต่อไปครับผม skill สุดท้ายก็คือ skill F นะบินได้เหมือนตอนที่ยังไม่แปลงร่างหรือเปล่านี่โหเหมือนกันนะทุกคนแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะเป็นสีแบบว่าชมพูด้วยนะแล้วก็มีเหมือนวิญญาณหรือเปล่าไม่รู้นะที่มันอยู่รอบตัวแล้วนะผมนี่แล้วก็มี damage นะครับผมคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราแปลงร่างกลับกันดีกว่า นี่โอเคครับทุกคนต่อไปพี่จะทำการ พี วี พี กับค่าหัวเกือบสามสิบล้านไอ้พวกนี้มันไม่มีวันขึ้นสามสิบล้านเพราะมันอ่อนเอ้ยหยอกนะน้องอุ้ยอุ้ยขอโทษครับก็คือตอนนี้พี่จะมา
อืม
พี วี พี กับน้องมิกนะผมค่าหัวเกือบสามสิบล้านก็คือเพิ่งตกมาโดนพี่ตบไปเมื่อกี้เอ้ยใช่ไหมน้อง
อืม เรื่อยๆไม่ใช่ครับ
เอาดี
มาไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่าค่าหัวสามสิบล้านมันจะเก่งแค่ไหนวะผล
ฮะ
Venom vs ผลเวน่อมนะผม
ให้ผมเอาจริงเลยไหมแค่นั้นแหละให้ผมเอาจริงเลยไหมแค่นั้นแหละ
เอาจริงเลยครับขอ map แบบรอบเดียวจบมาดิมาอุ้ยลืมเปลี่ยนภาษาวะน้องเอ้ยจังหวะเนี้ยโดนไปดิโว้
อ้าว เฮ้ย มัน
ไหวเปล่าไหวเปล่าน้องชาย
โอ้ไหวชิวนั่นแหละไหวชิวแค่นั้นแหละ
ไหวชิวหรอไหนอะ ไหนอะ skill ไม่โดนเลยอะดูดิน้ำแตกกระจายอะน้ำแตกกระจายอุ้ยอะไรอะเอ้าอุ้ย
นี่ไง
เฮ้ยมันกด skill อะไรอะโหโกงจัดอะทุกคนมันกด
แค่นั้นแหละ
skill อะไรอะน้องเล่นโปรหรือเปล่าเนี่ย
เล่นโปรเฉยพี่อ่อนเองหรือเปล่า
อ่าได้ปากแซบอย่างนี้เอาล่ะทุกคนคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะผมสำหรับผล Venom ก่อน rework นะผมเดี๋ยวให้ดูหน้าตาอีกสักรอบหนึ่งนะผมนี่หน้าตาของผล Venom ก่อน rework นะผมหน้าตาก็จะประมาณนี้แหละ
พวกผมไม่ได้เล่นโปรครับแต่พี่เล่นกาก
อุ๊ยอ่าได้ปากแซบนะนุ้ยเอาล่ะทุกคนต่อไปนะผมเป็น map อีก map หนึ่งที่พี่บอกไปตอนต้นนะผมว่ามีคนคนหนึ่งส่งมาให้พี่เล่นนะผมก็คือ map ที่มีชื่อว่า Blox Fruits But Venom Rework นะผมซึ่งมันไม่ใช่ map แท้ๆนะทุกคนแต่ว่าจะเป็น map ที่ fan-made เขาทำขึ้นมานะผมซึ่งต้องบอกเลยนะผมว่าถ้าใครอยากเล่นก็ชื่อตามนี้นะผมเอาชื่อไป search แล้วก็เข้ามาเล่นกันได้นะทุกคนหน้าปกของเกมก็จะมีประมาณนี้เลยเดี๋ยวเรากดเข้าเกมกันเลยดีกว่าไปครับผมมาแล้วทุกคนตอนนี้เราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหต้องบอกเลยว่าเต็มหน้าจอน้องพวกเองพวกเองเต็มหน้าจอเหมือนกันไหม
เต็มดิรออะไรอ่ะ
ไม่ต้องสืบอ่ะเฮีย
หมายถึงเล่นเกมเต็มหน้าจอ
อืมหลายน้
ไม่ใช่ อ่ะ
โอ้โห บอกแล้วทุกคนว่าถ้าใครเข้ามาเล่นแบบนี้นะผมว่าลายน้ำจะเต็มหน้าจอนะทุกคนนี่ครับนี่ฮะทุกคนเห็นไหมเต็มหน้าจอเลยแต่ว่าถ้าใครไม่อยากมีลายน้ำนะผมเขาก็มีทางออกให้เราเหมือนกันก็คือกดตรง record นะผมแล้วเสีย สองพัน Robux โอ้โห
โอ้
จัดเลยไหมน้องจัดเลยไหมควรไหมนี่
จัดเลย
อันนี้ สองพัน Robux นี่
ำจัดไปย้ายเสีย
นี่ผลประตูใน Blox Fruits แท้เลยนะแต่เพื่อคนดูดูแบบไม่ติดลายน้ำพี่จัดเลยละกันสาม
เอาไว้ผมดีกว่าครับนั่นน่ะ
สอง หนึ่งไปครับผมปั๊บอ้าวอุ้ย หายเลยใต้น้ำหายเลยว่ะน้อง
โอ้ย
โอ้ยป๋าเก
โอ้ยเอาดี
ินเอาดิ
เออก็พี่ผมลงทุนขนาดนี้ก็กดติดตามมันด้วยเด้อ
จริงครับทุกคนรบกวนช่วยกดติดตามด้วยนะทุกคนเอาละทุกคนหน้าตาของแบบนะก่อนที่เราจะไปดูว่าผล Venom เป็นยังไงเดี๋ยวเราลองกดดูดีว่ามีอะไรบ้างเมนูโหกดไม่ได้เลยทุกคนตรงนี้คือใช้ไม่ได้เลยนะน่าจะเป็นหน้า ยู ไอ fake นะผมกดอะไรไม่ได้เลยนะโอเคปรับเสียงปรับอะไรไม่ได้ด้วยโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าก็คือเรื่องของ Venom ที่เขาบอกว่า rework หน้าตาจะคล้ายๆประมาณนี้นะทุกคนสาม สอง หนึ่งไปครับนี่โอ้ต้องบอกเลยนะว่าผล Venom ใน Blox Fruits แท้เนี่ยเล็กมากนะทุกคนแต่พอมาเป็นเซิร์ฟนี้นะโหใหญ่เท่าหัว ดูดิใหญ่กว่าหัวตุ้ยนุ้ยอีกอะเนี่ยดูดิหืมใหญ่จริงนะทุกคนใหญ่กว่าหัวพี่ด้วยหมายถึงหัวอะไรอะน้อง <laughs> อ๋อหัวตัวละครนะทุกคนเอาละทุกคนเดี๋ยวเรามากินพร้อมกันเลยดีกว่าก่อนที่จะกินมัน
เหมือนตัวละครเหมือนตัวละคร เหมือนตัวละครพี่
drop ได้ไหมเฮ้ยอ้าวอ้าว
อ้าว
เอ้ากด drop แล้วหายเลย reset ตัวจะกลับมาไหมเนี่ยอ้าวเออโอเค drop ได้นะน้อง drop ได้แล้วพอ reset ตัวก็กลับมาเหมือนเดิมนะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามากินพร้อมกันเลยดีกว่าสาม สอง หนึ่งกินแล้วน้องอื
งอมงอมงอม
ม
อืม
อร่อยนะโอ้ยแล้วก็ไปอยู่ที่ช่องสามนะครับผมเฮ้ยนี่ครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเลื่อนรถด้วย
ก่อนอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะมี damage ด้วยเหรอออร่ารอบตัวนะทุกคนเดี๋ยวเราเดินไปหาตุ้ยนุ้ยอุ้ยดูครับทุกคนเลือดล้นรัวๆโอ้โหพี่ก็เลือดล้นเหมือนกันนะผมอุ้ยอุ้ยโกงเหมือนกันนะทุกคนเอาว่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าผล Venom ใน map เนี่ยจะมีทั้งหมดกี่ skill นี่ครับมาถึงเขาให้ mastery เรานะผมหกร้อยมานะแล้วก็รู้สึกจะเหมือนของแท้เลยนะผมก็คือมีทั้งหมดห้า skill นะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ skill Z กันเลยดีกว่ากดค้างครับผมเฮ้ยมันมีลูกอะไรอะน้องเองลองกดกันดูดิเป็นลูกกลมๆขึ้นมานะผมตรงหน้าจอนะเดี๋ยวเราลองปล่อยนะผมสาม สอง หนึ่งกดปล่อยครับปุ๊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 บโอ้เหมือนเป็นปล่อยลูกพิษนะผมอุ้ยอุ้ยอู้อย่างสวยมิกลองยืนตรงนั้นอ่ะยืนนิ่งๆเลยน้องเดี๋ยวพี่จะลองปล่อยไปหาเองสาม
โอ้ย
สอง หนึ่งปล่อยแล้วปั๊บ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 ปึ้งปึ้งปึ้งแล้วก็จับเหรอมันเป็นการจับเหรอ
มาแบบ ปุ่ม ใช่ใช่มันเป็นการล็อกพี่
ไหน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 เดี๋ยวพี่ขอโดนหน่อยพี่อยากโดนว่ะหนุ่ยจัดให้พี่ดินี่ครับ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อุ้ยอุ้ยโดนโดนโดนตัวอุ้ยอุ้ยตัวหมุนตัวหมุนลอยขึ้นอืมโอ้โห skill ถือว่าได้อยู่นะแต่ว่าเซิร์ฟนี้เขาไม่มีบอก damage นะทุกคนต่อไปครับผม skill X กดค้างอุ้ยอะไรอ่ะมันเป็นการพุ่งชนเหรอไหนเองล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 องชนใส่พี่ดีน้อง
อุ้ย มันแบบมันมันมันมังกรเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหมือนเหมือน skill X ของมังกรบ้านที่มันจับพุ่งอ่ะ
ใช่มันมันของที่
อุ้ยมามามาพี่ขอลองหน่อยน้อง
Easy
easy เหรอมาดิไอไอบอกว่า easy อ่ะอยู่ไหนขอลองหน่อยดิสาม สอง หนึ่งปล่อยอืมแล้วมันเหมือนหัวกระทิงอ่ะ <laughs> มันคือร่างอะไรวะเนี่ยอุ้ยเอาร่างมังกรนะเป็นเป็นแบบว่ามีแต่หัวนะแต่ว่าตัวไม่มีนะทุกคนเดี๋ยวเราให้ดูกันแบบชัดๆอีกรอบหนึ่งสาม สอง หนึ่งนี่ครับ โอ้แล้วบอกเลยว่าเซิร์ฟนี้อย่าง lag lag จริงๆนะสำหรับเกมนี้นะถ้าใครจะเข้ามาเล่นต่อไปครับทุกคน
มันกดได้รัวๆพี่
skill C นะกดค้างมีอะไรเกิดขึ้นเฮ้ยอะไรอ่ะก้อนเมฆ
เฮ้ย เหมือนคล้ายๆแบบก้อนเมฆฝนฝนพิษฝนพิษ
เฮ้ย ฝนเหรอ ฝนพิษเหรออุ้ยแล้วเราเดินไปมันตามไหมอ่ะ
ตามดิตาม
อุ้ยดูครับทุกคนนี่ครับ
อืม
มันมีฝนเหมือนแบบว่าฟ้าผ่าลงมาด้วยนะดูเดี๋ยวเราลองใช้กันให้ดูนะครับผมสาม สอง หนึ่งกดปุ๊บนี่ฝนตกลงมานะผมแล้วเป็นฝนพิษนะมี damage ไหมน้องอุ้ย
มีดิพี่
นี่ครับถ้าใครอยู่แบบว่าในก้อนเมฆของเรานะบริเวณเนี้ยโดนหมดแล้วผมดามง damage นะก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะทุกคนแต่ว่าเรื่องของความสวยเนี่ยแล้วความเท่เนี่ยพี่บอกเลยว่าเซิร์ฟเนี่ยน่าจะเท่กว่านะทุกคนต่อไปครับผม skill F นี่ เซิร์ฟแท้มันคือการบินเซิร์ฟนี้ก็คือการบินเหมือนกันโอ้โห อู้
โอ้ย
ดูดิ <laughs> ดูหัวอยากให้เห็นหัวมากเลยมันแบบว่าดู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 เหมือนหัวหมาเลยเอ้ยไม่ใช่ครับทุกคน หัวมังกรนะนี่โอ้เทจัดเทจัดเทจัด
มันผลแก๊สเลยพี่
มีมีแล้วมันมีไม่ใช่หัวเดียวนะมีสามหัวทุกคนกด F อะในในมิกอยู่ไหนพี่ขอลองดูดิว่ามันโดน damage ไหมน้องโดนปะ
โดนพี่โดนของออร่าหรือเปล่าออร่าที่ติดตัว
อ๋อ แต่ว่าน่าจะไม่มี damage นะสำหรับ skill F นะผม
พี่ลองกดปล่อยดิเผื่อมี damage อะเห็นมันระเบิดอะ
โอเคสามสองหนึ่งปุ๊บปล่อย
อุ้ย
อุ้ย
มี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 
พอเรากด F แล้วกดปล่อยนะครับผมนี่ครับมันจะเป็นการระเบิดอีกทีหนึ่งด้วยทุกคนมาครับน้องต่อไป skill สุดท้าย skill V น่าจะเป็นแปลงร่างเหมือน Blox Fruits แท้นะผมสามสองหนึ่งไปครับ
อุ้ย
เอออุ้ยกดครั้งหนึ่งแล้วอ้าวเป็นไรอ่ะมีแสงอะไรอุ้ย
อู้
อู้อุ้ย
อู้โคตรเท่
อุ้ยแล้วกดบินได้ด้วยกด spacebar ดูดิอู้
เฮ้ยโคตรเท่
เซิร์ฟแท้มันบินได้ปะบินไม่ได้ไม่ใช่หรอ
มีไม่ได้
แต่เซิร์ฟนี้บินได้โอ้โหยิ่งกว่ามังกรสามหัวอีกนะเนี่ยแต่โมเดลไม่ค่อยสวยอะตอนแปลงร่างอะมันดู
ผมว่าเท่อยู่นะ
มันดูดินน้ำมันยังไงไม่รู้
โอ้โห
แต่ก็ได้อยู่นะดูดูบินครับกดกดคลิกปกติก็ไม่มี damage นะผมไม่มีอะไรเกิดขึ้นโถถ้ามันแบบว่าพ่นพิษเหมือนมังกรนี่แบบโคตรเฟี้ยวเลยเนาะแปลงร่างแล้วลองกด skill Z นะกดครับอู้หูหูหูปล่อยขึ้นอะไรอ่ะ อู้อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนชาร์จมิกมามามาลองรับ damage ดีน้องมาข้างหน้าดี อุ้ยแล้วลูกมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ <laughs> มิกอยู่ไหนวะ
โอ้โหล่างอะ
หนึ่งสองสามเราปล่อยไปครับปุ้งอู้
อุ้ย
แล้วยังสวยทุกคนเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงอันนี้เราแบบลูกเล็กๆปังนะผมก็สวยแล้วแต่ว่าถ้าเป็นลูกใหญ่ damage น่าจะแรงขึ้นนะเนอะ
โดนโดน stun ด้วย
ใช่เหรอในเองลองทำใส่พี่ดีน้องกดมาเลยน้อง
โดน
skill Z ไปมาเลยอู้ปัง อุ้ยอุ้ยเอาขยับตัวไม่ได้ นี่ครับขยับตัวไม่ได้นะผมคือการโดน stun นั่นเองนะต่อไปครับผม skill X นะผมเฮ้ย skill X มันเป็น skill ทุ่มเหรอดูดิ
อุ้ย ตายเลย
อุ้ยทุ่มทุ่มตายเลยเหรอเนี่ยทุกคนเดี๋ยวพี่ขอลองแบบว่าไม่ทำใส่คนนะพี่จะทำเดี่ยวๆให้ดูหนึ่งสองสามปึ้งเป็น skill ทุ่มนะทุกคนให้เราบินขึ้นไปบนฟ้าก่อนเนี่ยครับมีคนอยู่ใต้ตีนเรานะสามสองหนึ่งปังโอ้หายไปเกือบครึ่งหลอดโดยรอบหนึ่งนึกปึ้ง
อุ้ย ต
วงด้านล่าง
อุ้ย
าย
ปึ้งโอ้
วงด้านล่างโคตรแรงเลย
โคตรเกรียนอ่ะทุกคนิ
แรงเก น
ต่อไปครับทุกคน skill C นะหนึ่งสองสามอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย อุ้ยมีดวงตาหรือเปล่าอันนี้เป็นคลื่นเหรอหรือหลุมดำวะเนี่ยโดนดูดนะทุกคนมันจะดูด
คือคืออะไรครับ มองไม่เห็นอะลายน้ำเต็มจอ
โดนพี่โอ้โห
อุ้ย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  พอกดค้างนะผม
เหมือนโดนแล้วก็
อุ้ย
แล้วมันก็แตกระเบิดนะผมกระจายไปทุกอย่างเลยเดี๋ยวพี่จะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะสามสองหนึ่งกด C ค้างครับผม
อู้อย่างเท่อะ
แล้วมันเหมือนผลรูมเลยเนาะเหมือนผลโอเปะอะแบบดูดขึ้นมาครับผม
เฮ้ย มันแปลกๆนะมุมเนี้ย
อุ้ยอะไรอะตรงกลางตรงกลางมันรู้
เป็นเป็นรูอะไรอ่ะ
<laughs> อันนี้จังไรนะครับน้องหาทำนะครับสามสองหนึ่งปึ้งโอ้โห
<laughs>
โอ้
เอฟเฟกต์อลังการเกินเดี๋ยวพี่ลองดิ
มี
ไม่มีครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเองโดนดูดเหรอโดนดูดขึ้นไปเหรอ
อุ้ยโดนโดนโดน
<laughs> หนุ่ยโดนดูดขึ้นไป
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ไปครับสามสอง
เออ
ตายไหมนะ
หนึ่งจะระเบิดไหม ปึ้ง
อ้าว
อ้าว ตึ้มอุ้ยเฮ้ยแต่
โอ้ ย
โอ้รถสีเองโอ้
damage เบาอ่ะ
damage สี
ไหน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 พวกเองลองดูดพี่ดิพี่อยากลองโดนดูดขึ้นไปว่ะโอ้ย
ตายกว่าระเบิดเอง
นี่
โดนดูดโดนดูดทุกคนตอนนี้โดนดูดแล้ว
โอ้ ย
นี่เดินไปเดินไป้
โอ โดนดูดว่ะโดนดูดเข้าหลุมดำว่ะหลุมอะไรไม่รู้เนาะ
โอ้ย เหลือมดำ
โดด
เข้าไปแล้วกูเข้าหลุมดำไปแล้วอุ้ยปุ้ง
ปั๊ม
โอ้ยแต่ว่าแบบนี้เขาไม่มี damage เท่าไหร่นะทุกคนอันว่าเดี๋ยวเรามาดูกันที่ skill สุดท้ายกันดีกว่านะผม skill F นะผมสำหรับตอนแปลงร่างนะผมนี่ครับกด F ไหนอะอุ้ยอุ้ยอุ้ย คืออะไรอะอ๋อมันเป็นการ skill พุ่งนะน้องเองดูดิ เดี๋ยวเราลองยุนกับพื้นนะผมบอกเลยว่าเป็นสีชมพูสวยมากขอขออนุญาตลงพื้นก่อนละกันนี่นะครับเราลงพื้นนะผมแล้วเรากด F นี่มันเป็นแบบท่าไถอ่ะกระทิงอ่ะ ท่าไถกระทิงควายนะผมจังหวะนี้นี่มาขวิดกันดีกว่ามาน้องมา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 อยู่ใกล้ๆเนี่ยจะขวิดให้เว้ยเว้ยแล้วขวิดมี damage ด้วยเหรอถ้า skill F มี
เดินไปเดินไป
damage ได้ทุกคนเอาล่ะครับคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้แต่ที่พี่ชอบมากเลยก็คือการแปลงร่างนะผมก็แต่ว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าก็สวยกว่าเซิร์ฟแท้ละกันโดยเฉพาะ skill C เนี่ยสาม สอง หนึ่งไปครับ บอกเลยดูดหมดทุกอย่าง แล้วพบกันที่หลุมดำนะครับน้องแล้วจังหวะนี้ ตูมหลุมดำแตกกระจายโอเคครับทุกคนคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะผมสำหรับผล Venom รีเวิร์กนะผมซึ่งยังไม่ใช่เซิร์ฟแท้นะทุกคนแต่ที่เขาประมาณการว่าน่าจะประมาณนี้นะทุกคนแต่ว่าอันนี้เป็นที่ fan-made เขาทำขึ้นมานะแต่ว่าถ้าเกิดเซิร์ฟแท้ทำแบบนี้จริงๆต้องบอกเลยว่าสวยแล้วก็เท่มากๆนะขนาดอันนี้ไม่ใช่ของแท้นะทุกคนพี่ยังมองว่ามันดีกว่าเซิร์ฟ Blox Fruits แท้เลยคือมันสวยอะแต่ว่าเรื่องระบบอาจจะยังไม่ดีนะถ้าเกิดว่า Blox Fruits เอาไปทำก็น่าจะเท่น่าดูนะผมโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยส่วนใครถ้าอยากเล่นนะผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์แบบไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะผมสำหรับวันนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย
แปลงร่างเร็ว
โอ้ my god.